สวัสดีครับพี่น้องครับกับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับมื้อนี้ คักๆเบิ่งแม่บ้าน ซื้อบักหอยบิดมาพี่น้อง จวดๆนำกันหลังเลิกงานครับ โอ้ย
สะกดให้เพิ่นนำแหน่เพิ่นบ่ฮู้บ่หอยบิดคือบ่หอยอีหยังบิด
บักหอยบิดครับบักหอยบิด เอาพี่น้อง จวดจวดจวด บ้านเขาจะเอิ้นบักหอยอิหยังละแต่ว่าอยู่ทางนี้เขาเอิ้นบักหอยบิดพี่น้องเอ้ย น้ำเค็มหรือน้ำจืดผมก็บ่ฮู้คือกัน
น้ำเค็ม
น้ำเค็มมาสั่น มา มา รีรอแล้ว หิว
เน้นหยัง
น้อง อันนี้ยังไม่เห็นบ่ฮู้ครับ เข้าติพี่น้อง
ยำสาหร่าย
โอ้ยยำสาหร่ายมาสั่น เอา เขาน้ำยังไงนะ มานะครับกินข้าวน้ำกัน โอ้หิวแห้งสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวงานได้เศร้าๆกัน ใจอะไรบ่พี่ แซ่บบ่ ยำ มันสิอารมณ์ยำปึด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 อะพี่น้อง
อืม
คำยังไง ครับ ด้วยมัน นะครับ เนื้อมัน
กับยำสาหร่ายอร่อย
ยำสาหร่ายมาสิลองดู กึดดีนะพี่น้อง
แซ่บ
คักอยู่เด้ ที่แรกก็ว่าสิบ่กินนั่นล่ะ เขาก็เฮ็ดไปเฮ็ดมา ก็เลยอยาก ฝนตกลิ้นนะครับอยู่นี่อยู่นครสวรรค์ฝนตกลิ้นพี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊ก คักคักคำใหญ่ๆไปเลย โอ้แซ่บเลยแมวก็เป็นพันได้เลยพี่น้อง นี่อย่างของมัน
แซ่บบ่เชฟ
ยำสาหร่ายพี่น้อง
แซ่บบ่
กึบๆเลย ลูก แซ่บเลย แซ่บอยู่แซ่บอยู่ คักอยู่เด้ มันต้องจิ้มเกียร์คักๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มมันแซ่บบ่
ซี ฟู้ดเฮ็ดเองแซ่บ แม่บ้านเฮ็ด ข้าวแลงพี่น้อง ยำสาหร่าย ครับ โอ้เงี้ยกันไปได้ทีเดียว โอ้เงี้ยเลยพี่น้อง กำลัง เลี้ยงบักหอยเชอรี่อยู่ข้าง บ้านน้อย
บ่ บ่หอยแบบใด
ว่าสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะบักหอยเชอรี่พี่น้องรู้จักอยู่เนาะนกไปลักกินเบิดจักสิยังบ่ยังพี่น้อง นกหลายนครสวรรค์ เลี้ยงไว้ในคลอง ที่เขาใส่กุ้งล่ะ ว่าสิมาย่างกินมื้อ เรื่องนี้หยังแท้ น้ำจิ้มหยัง
คือพูด
เฮ็ดเองว่าน่ะ มาสั่งครับ สอดเข้ามาสอดเข้ามาบ่เฮ็ด แม่ง อยากเข้ากล้องก็บ่บอก สอดเข้ามาสอดเข้ามา แซ่บ จวดๆ
ตอนเขามากินนี่ล่ะ สิกินบ่ทัน
มันลงไปเป็นสเต็ป บักหอย เขายำสาหร่ายบักหอย เขายำสาหร่าย
แม่สิแกะให้เบิ่งลูก
เดี๋ยวตาแล้ว
บ่
แช่ไว้เด้อ เดี๋ยวสิเด็กหัวตาว่าแล้ว
มันบ่เด่นดอกพอเห็นบ่
แก้วดอกเลย ฮะ ลอง ผมได้ตามสเต็ป บักหอย
โอ้ยหน่วยนี่
บักหอยเข้าปากปั๊บ เขา ปุ๊บ น้ำสาลาย ปั๊บ สมบูรณ์แบบครับ
บักพริกบ่แม่นบักพริกไอ้เจ้ามันเลยเป็นสลัดประเภท มันเป็นบักพริกไอ้ ขี้หนู ตำน้ำจิ้ม
แซ่บเลยคือจริง ตัวใหญ่ๆไปเลย
บ่แม่นบ่แม่นเอาคำนี้มัน อืมอืม เออ บ่แม่น
เอา
บ่แม่น
เอา ด้วย
เฮ้ยเนาะ
ได้กินบ่น้อย
แข็งแรงตัวนี่เห็นบ่มันออก เห็นบ่
บอกให้กินได้เลย
กำแน่นๆตัว เฮ็ดอ่อนแอแลแต่แลมันบ่ออก
บอก
นี่เห็นบ่เห็นบ่
อ๋อ บ่สุกตัวนี้
บ่แม่นบ่สุกจั่งใดดอก
ว่า นะ บ่สุกกะลำมันหรอกว่ะพี่น้อง <laughs> มาเห็นก็เฮ็ดกันกินนะ
เห็นบ่ อืม
มาก่อนมา
<laughs> เปียกมัน
โอ้ยเนาะ โอ้ย แนวใดเว้ย เอาจัดต่อ คักคักคัก ไอ้สิว่าหยังคำใหญ่
เอาเนี่ย
เอา
หนักน้ำเปลือกมันเนาะพุ่นน่ะ เปลือก ยังไง
โอ้ย คำก็อิ่มแล้วก่อน โอ้ย ยามหิวก็หิวครับยามกินกินได้เดียวพี่น้อง
อืม
สิอ้วนมาสิบ่กินข้าวแลงล่ะน้ำหนักขึ้น พอแล้ว
กินโลดเป็นหยัง
พอแล้ว
เป็นหยัง
อ้วน เอาแตงโมมา ในตู้เย็น
เออ
เอา
เออ
สิปล่อยเนื้อปล่อยตัวบ่ได้เด้พี่น้อง
อืม
ตามในปลาไว้
อืม
น้ำมันได้ไหม
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวให้แม่ปอกให้ลูกก่อน เอา
น้ำมาก่อนเลย แตงโมมาด้วยฮะคำสุดท้ายครับพี่น้อง รีรอแล้ว มือนี่ลำรถ น้อง ในกล่องไหม เจ๊ อย่ามากับพ่อไป
กินเบิดครึ่งนึงแล้ว
แตงโมกะ บ่ให้เบ้าพี่น้อง แดงบ่หวาน แก้ขัดได้อยู่ดอก มันแดงอยู่บ่หวาน เจอกับพ่อแก้ขัดได้อยู่ กินแบบบ้านๆครับกินง่ายๆ ครอบครัวแบบสีสารกินกะ อยู่ก็กินแบบนี้แหละครับ บ่แม่นตั้งแต่ว่ากินเราไทยเด้ก็กินประมาณนี้แหละครับ บ่ได้
กินแล้วไทยแบบไหน
กินเราไทยคลิปไทยอย่างนะบ่แม่นว่าจัดฉากกินบ่แม่นก็กินประมาณนี้พี่น้อง ก็บ่ได้มีหยังมากมาย
มันออกแต่ช่วงนั้นแล้วมันว่านี่แตกอยู่นี่
บ่ได้มีหยังพิเศษหลาย ไม่หยังมาแหก
แมงสาบ
โอ้ย มื้อนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมและติดตามแป๊ปซี่อีสานน้องกินแป๊ปซี่อีสานน้องกินกะ ขอลาไปก่อนฝากพี่น้องกดหมากกะลิงกดแจ้งเตือน กด Subscribe ปักตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้แป๊ปซี่อีสานน้องกินขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ